ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Bossnarin Channel อีกแล้วนะฮะ อย่างที่เราเคยเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นคลิป cover เป็นหลัก หลังจากที่หายไปนานแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปให้ดูกันว่า เอฟเฟกต์ที่เราใช้เนี่ยมีอะไร อยู่บ้างที่เราใช้นะฮะ ก็จะมี2ตัวนะฮะ2รุ่น2ยี่ห้อที่เรา เลือกใช้นะฮะ ก็จะเป็นตัวที่เราใช้กันอยู่ประจำเลยทั้งอัดเสียงที่ทุกคนได้ยินเลยในคลิปก็จะเป็น เอฟเฟกต์ก้อนนี้นะฮะ เป็นยี่ห้อ NUX ของ Melvin Lee David Bass Preamp บวก DI นะฮะ ก้อนนี้เลย เรามาดูหน้าตาของมันกันนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็ จะเจอ เป็นหน้าตาของน้องเลยนะฮะ ตัวนี้ เรามาดูเอฟเฟกต์กันนะฮะ ทีนี้ เจ้า NUX Melvin Lee David ตัวนี้นะฮะ ก็จะมี Input ช่อง Input นะฮะ ที่เอาไว้เสียบ เครื่องดนตรีของเรานั่นเอง แล้วก็จะมี T-post เป็นสวิตช์ toggle เล็กๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ground lift 2อันนะฮะ ก็จะมีช่องกรูช่อง out นะฮะ อันนี้ out ที่1นะฮะ แล้วก็จะมี ช่อง out ที่เป็น DI out นะครับ เป็นbalance นะครับ แล้วก็จะมีช่อง headphone ให้เสียบนะครับ ด้วยเวลา เอาไว้ซ้อม โดยที่ไม่ต้องต่อแอมก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง aux in เอาไว้ ต่อ เปิดเพลงซ้อมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถต่อจากโทรศัพท์ เข้ามาโดยใช้ไอ้ช่อง aux in ในการเปิดเพลง อยู่ข้างๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ซ้อมได้นะครับ ทีนี้เรามาถึงด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนของเอฟเฟกต์ตัวนี้ ก็จะมี มาที่แถวบนก่อนนะฮะ แถวบนก็จะมี volume นะครับ blend แล้วก็ drive นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ toggle 2 อัน เป็น DI กับ out นะครับ ไว้ปล่อยสัญญาณ สัญญาณจำลองหัวแอมหรือว่า cab sim ต่างๆนะฮะ ก็จะใช้ สวิตช์สองอันนี้เป็นการเปิดปิด แล้วต่อมาก็จะเป็น EQ นะครับ ก็จะมีเบส ย่านทุ้มนะครับ กลาง middle ย่านแหลมนะครับ treble นะครับ ทีนี้การทำงานนะครับ เบสก็จะใช้ boost แล้วก็ cut นะครับ ย่านทุ้มแหลมก็เหมือนกันใช้ boost กับ cut นะครับ ส่วน middle หรือย่านกลางที่เขามีให้2ปุ่มมันจะใช้งานแบบนี้นะครับ มันจะมี frequency ใช่ไหมครับ ไว้เลือกย่านหรือว่า ย่านกลางที่เราต้องการนะครับ เราจะเลือกตรงนี้เลยฮะที่ปุ่ม frequency เราอยาก boost ย่านกลางที่ ตรงไหนเราก็ปรับเลือก นี้เราลอง แล้วเราก็ boost ย่านกลางตรงนั้นด้วยปุ่ม middle นะ boost หรือ cut ก็ตรงนี้ได้เลย จะเพิ่มจะลด ทีนี้ foot switch มีมาให้2ปุ่มนะครับ คือฝั่งสีแดง คือปุ่มเปิดปิดนะฮะ ฝั่งสีเขียวคือ ปุ่ม drive หรือปุ่มเสียงแตกนะครับ เปิดปิดนี้ก็คือเอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกต์ครับ ด้านนี้เอาไว้เปิดปิดเสียงแตก ซึ่งจะทำงานคู่กับปุ่ม drive ข้างบนนี่นะครับ คือแตกมากแตกน้อย ปุ่มนี้เลย ปุ่ม blend ก็คือเอาไว้ผสมระหว่าง เสียงแตกกับเสียงเบสของเราที่เข้ามาในเอฟเฟกต์นะครับ ผสม เลือกว่า จะเป็นเสียงแตกทั้งหมดเลย หรือว่าจะให้ผสมเสียง เบสของเราเข้าไปด้วยนะครับ แตกอ่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้นะครับ คือ noise gate นะครับ ก้อนนี้มีให้ด้วยนะครับ noise gate กด วิธีการใช้ก็คือกดปุ่มไดค้างไว้ ประมาณ 1.5 วิ แล้วไฟสีเขียวจะเปลี่ยนจากไฟสีเขียวที่มันค้างเป็นกระพริบนะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด noise gate ทีนี้ มันจะมี2ค่าที่เรา ต้องปรับนะ ก็คือค่า decay กับ threshold นะฮะ decay ก็เหมือนว่าถ้าเราเปิดมาก พวกเสียงรบกวนหรือว่ามันจะเหมือน พวก sustain ของเสียงอะไรเงี้ยครับ พวกสัตว์ noise gate มันก็จะปิดเร็วถ้าเราเปิดมาก ถ้าเราเปิดมากมันก็จะปิดเร็ว sustain ก็จะเหมือนสั้นลง ประมาณนี้ฮะ ส่วนอีกอันคือ threshold ก็เหมือน เราสามารถใช้มันเพื่อกวาดหาเสียงที่มันจี่หรือว่าเป็นเสียงรบกวนก็ได้ฮะ กวาดหาแล้วก็ ตรงไหนเสียงมันเงียบอะไรเงี้ยฮะ จากการที่ลองใช้งานดู นะฮะ ประมาณนี้ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็มีฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆประมาณนี้นะ มันทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือน interface ได้ด้วยต่อ USB เข้ากับ โน้ตบุ๊กมีช่อง USB ตรงนี้นะฮะ ต่อเข้าไปในโน้ตบุ๊ก ลง driver มันจะมีเฟิร์มแวร์ของมันสามารถเข้าไปปรับ IR หรือว่าพวก cab sim จำลองพวก cabinet ที่เขามีมาให้ในตัวนะฮะ สามารถไปปรับเปลี่ยนในโปรแกรมของเขาได้นะครับ สำหรับเจ้า NUX Melvin Lee David ก็มีเท่านี้นะฮะ อันนี้คือตัวที่เราใช้กันเป็นประจำนะฮะสำหรับอัดเสียง cover หรือว่าไปซ้อมไปเล่น ในที่ต่างๆนะฮะ จากนั้นผมก็เลยตัดสินใจอัปเกรดจากเจ้าตัวนี้ จาก NUX ตัวนี้มาเป็น อีกยี่ห้อหนึ่งฮะ ก็คือ มาเป็น Zoom B24 นะครับ ก็สาเหตุที่ตัดสินใจเลือกเป็น Multi Effect ตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่า ต้องการ เสียงอย่างอื่นที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ลองคำนวณดูว่าถ้าเราซื้อทีละก้อนทีละก้อนทีละเสียงกับ เป็น multi อาจจะคุ้มกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ในเรื่องของงบ ก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเป็น multi ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเจ้า Zoom B24 ตัวนี้เป็นไง แล้วก็มาดูหน้าตากันนะฮะ ขาวจั๊วเลยไม่ใช่ ก็จะมี คู่มือนะครับ เต็มเลย จะต้องไปนั่งอ่านนะฮะ สำคัญนะครับ สำหรับพวกคู่มือ ในกล่องก็จะมี ไม่ใช่นะฮะ เขาจะมี อะแดปเตอร์ มาให้ด้วยนะฮะ นี่ อันนี้คือหน้าตาของอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้นะฮะ แล้วก็จะเป็น นี่คือหน้าตาเอฟเฟกต์นะฮะ นี่นะฮะหน้าตาของเจ้า multi effect ยี่ห้อ Zoom B24 ของเรานะฮะโต๊ะเหมือนจะเล็กไปนิดนึง ร่วงไหมฮะ ถ้าร่วงก็ เดี๋ยวก็รู้ฮะว่าจริงๆผมมี Spider Sense
1 hour later.
ก็สำหรับเจ้า Zoom B24 ตัวนี้นะฮะ จริงๆยังไม่ได้ลองใช้นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะรายละเอียดคร่าวๆนะฮะ ก็จะมี Balance Output นะฮะ DI ช่อง Input นะครับ มีช่อง Aux มาให้ด้วยนะฮะ ก็เป็น Output มีสเตอร์ทั้งสเตอริโอแล้วก็ mono นะฮะ เสียบ Expression Pedal ได้ด้วยนะครับ นี้เป็นปุ่ม power นะฮะ แล้วก็ ช่องเสียบ สาย อะแดปเตอร์จ่ายไฟตัวนี้นะฮะ แล้วด้านข้างก็จะมีต่อเป็น USB ได้นะฮะ ใช้เป็นเหมือน interface ได้ มีช่อง phone อยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ foot switch มีมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะฮะ กับ สวิตช์ปุ่มกดตรงนี้นะฮะ 4 ปุ่ม มี low mid high แล้วก็ volume มาให้นะฮะ 4 ปุ่มตรงนี้ DI model มีจำลองมาให้ 6 แบบนะครับ แล้วก็มีปุ่ม off ด้วย ก็ สวิตช์ bypass effect นะ สำหรับค่าตัวของเจ้า Zoom B24 ตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณ 9,000 ปลายๆนะฮะ ก็ถ้าใคร สนใจอยากลองให้รีวิวให้ละเอียดกว่านี้ก็ บอกกันได้นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองศึกษามาแล้วก็มารีวิวให้ ได้ลองชมกันนะฮะ ได้ลองชมลองฟังกัน ก็สำหรับเจ้า NUX ตัวนี้ ราคาอยู่ประมาณ 5,000 บาท สำหรับใครที่สนใจหรือว่าเป็น FC ของ Melvin Lee David หรือเปล่าก็ ชอบ ฟังก์ชันการใช้งานใช้ง่าย หรือว่า เท่านี้ก็เพียงพอ ก็หา DI สักตัวเริ่มต้นก็ตัวนี้ก็ได้ครับ ใช้ดีเหมือนกัน 5,000 กว่าบาทนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากฟังเสียงตัวไหน หรืออยากให้ลองใช้ตัวไหน ให้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะตรงไหนข้อมูลผู้ผิดผู้ถูกแย่งเอ้ย ไม่ใช่แย่ง แย้งได้นะฮะผมก็ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นที่จะถูกหมดเหมือนกัน แต่สังเกตจากการที่ลองใช้งานดู นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปต่อไปของเรานะฮะ ก็เม้นพูดคุยกันได้นะฮะ ขอบคุณครับ